การจะเล่นพี่
ตายโซนไว้โซนไว้โซนไว้
ตายไอ้สัตว์มาดิ
พี่หลุดโซนนะพี่ช่วยกัน
ไอ้เฮ้ยกด
ไอ้เชี่ยมันมา
รถจอดปั๊มได้รถจอดปั๊มได้รถจอดอยู่อ่ะชนเลย
มึงจะบั๊มคนทำไมอ่ะ
ไอ้เราไม่ได้เหี้ยปากดีวะ
เหี้ยมัน
เล่นแบบนี้นะ
น้องกูดิไอ้เหี้ยฟอร์มแอคนะมึงไอ้
เหี้ยไอ้ควายฟอร์มแบบแล้วมึงไอ้เหี้ย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเตะกูต่อยอะมาดิเหี้ย
ไปหน่อย
พอไม่เหี้ยสวนกูอีมีดไอ้สัตว์
ช่วยหลังก่อนช่วยหลังก่อน
การจะเล่นพี่
ตายโซนไว้โซนไว้โซนไว้
ตายไอ้สัตว์มาดิ
พี่หลุดโซนนะพี่ช่วยกัน
ไอ้เฮ้ยกดผิด
ชูเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยถูกไหม
กูจะตายปะนี่เฮ้ยเอ้ย
โง่
บายพี่สบาย
เหี้ยละพังจะปากฉลามไปเลยสมเพศ
อีเพื่อนด้วยวะ
เจรีชุบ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 
อุ้ยโทษโทษไปขึ้นมาสับไป
อุ้ย
เพราะผมคนพบผมจุบอยู่พี่ยิงผม
ได้เล่นไหมไม้อ่ะสัตว์
แฮร์รี่ดูตัวนี้ไว้แฮร์รี่
เกิด
ชุบให้ชุบให้ชุบให้
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร
ไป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 
อื้อหือไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตาย
ไม้ดิ
ขึ้นเอาเพื่อนขึ้น
ไปเล่นนะ
ใจเย็นพี่
ไปเล่น
อย่าหนัวอย่าหนัวเล่นเล่นสบายเลย
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
เล่นไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย
คนเดียว
แม่งเหลือบานเลยสัตว์
ไอ้ตำรวจมา
ไปตกไปตกไปตก
ต่อยเหี้ยอะไรต่อยเหี้ยอะไรสัตว์
เพื่อนเราไม่ชุบกันหรือไงวะหรือยังไงวะ
มึงจะทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะเออเปล่า
หมอไม่ใช่ตำรวจ
เอาเพื่อนขึ้นมาแล้ว
เขาครับหน่อยปืนหล่นปืนหล่น
อย่าโจก
ชุบไมโลชุบไมโลเชิญชุบไมโลเชิญชุบไมโล
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ไม่แสแล้ว
เพื่อนโดนข้างหลังเพื่อนโดนข้างหลัง
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
ตกเลยเปล่าชุบหมดยัง
เลือกออกมา
ไปก่อนไหมพี่หรือว่าไง
เลือกออกมาเลือกออกมาเลือกออกมาแล้วกระจายเลยเลือกเค้กออกมาเลยมันเหลือคนเดียวอ่ะเอามัน
ไอ้เหี้ยรถหายรถไปไหนเนี่ย
แล้วมันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยคือรู้ได้ไงวะ
รถหายรถหาย
ไม่ผมอยากรู้ว่ามันรู้ได้ไงวะ
มันไม่มี
ขึ้นมา
ถอยหน่อยถอยหน่อย
โฟน
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
แจ้งหน่อยนะว่า
ไม่ผมอยากรู้
จะเอาออกนะ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่ารู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย แล้วกูได้ยินเสียงฮอ แค่นั้นแหละ และเสียงฮอมาแค่นั้นแหละ กูได้ยินเสียงฮอมึงโดน มึงโดนแน่ไอ้กวก ไอ้กวกไอ้กวกเอาอย่าลอกอย่าลอกอย่าลอกไอ้น้องอย่าลอกอย่าลอกอย่าลอกขอร้องอย่าลอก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 ครับอย่าลอกอย่าลอก อย่าลอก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 ไอ้น้องอย่าลอกอย่าลอกทำใจดีๆไว้อย่าลอกดิ อย่าลอกดิไอ้กวกลอกก่อลอกก่อมึงลอกก่อ ลากไม่ได้นะลอกอ่ะอย่าลอกอย่าลอกเอา ลอกใหญ่นั่นนะ ลอกนั่นนะลอกนะ เอาลอกลอกลอกเอาแล้วเอาลอกลอกลอกไอ้เหี้ยมีคนลอกเอาลอกเอาชนชนหมดแล้วเอาเข้าไปเอา ชนยับชนยับ ชนยับ ชนยับ ลอกลอกมือสั่นมือไม้สั่นไม่เคยลากมือไม้สั่น มือไม้สั่นหมดแล้วมือไม้สั่นเอา ชนแล้วเอา มือไม้สั่นมือไม้สั่น เอามือไม้สั่นเอาชนอีกเอาชนอีกเอาชนเข้าไปเอา ชนเข้าไป มือไม้สั่นมือไม้สั่นไอ้นี่มือไม้สั่น ตำรวจตำรวจเอาได้ไอสัตว์และตำรวจมามึงโดนมึงโดนแค่นั้นแหละอย่าลอกอย่าลอกเอาลอกลอกไอสัตว์ลอกลอกไอเหี้ยลากสบายได้ก่อนมึงลอกลอกไปได้ไอเหี้ยลอกไปได้ลอกก่อนมึงอ่ะลอกก่อเจอตำรวจแล้วลอกก่อไอสัตว์ฮะลอกก่อลอกก่อมึงอ่ะอย่าลอกอย่าลอกอย่ามือไม้สั่นไอสัตว์ลากสบายเหรอคิดว่าตำรวจไม่ตามเหรอมึงอ่ะ อย่าลอกไอสัตว์อย่าลอก อย่าลอกไอเหี้ยแค่นั้นแหละ อย่าพลาดมึงอย่าพลาดมึงโดนแน่ มึงอย่าลอก มึงอย่าลอกมึงอย่าลอกไอ้น้องมึงอย่าลอกมึงอย่าลอก มึงขับนิ่งๆอย่าลอกไอ้ควายเอาชนชนเอาชนชนเอาชนยับเอาทำอะไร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 เอาลอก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 เอาลอกลอกลอกเอาทำอะไรเอาทำอะไรทำอะไรเอาคุมรถไม่อยู่เอาคุมรถไม่อยู่เอาคุมรถไม่อยู่เอาทำอะไรทำอะไรมึงทำอะไร มึงรอดยากมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว มึงโดนมึงโดนกูพูดแค่นี้มึงโดน ยิงล้อและสองคันด้วยและสองคันแค่นั้นแหละเอาความเอาคุมรถไม่อยู่ไอ้ควายพังไปเดคุมรถแบบนี้ ขับอย่างโง่แบบมึงอ่ะขับโง่ๆแบบมึงอ่ะไม่รอดกูบอกเลยไอ้ควายขับโง่ๆอย่างนี้ไอ้เหี้ยคุมรถยังคุมรถไม่เป็นและเสือกมาลากใครไม่ลากลากกูไอ้ควายตายแล้วมึงตายหาแล้วตายหาแล้ว ตายหาแล้วมึงอ่ะเอาชนเอาชนชนชนทำไมชนทำไม อย่าลอกมือใหม่หัดลากหรอฮะมือใหม่หัดลากใช่ไหมเราอ่ะ บอกแล้วอย่าซ่ามือใหม่หรอ อย่าลอกอย่าลอกอย่าลอกเอาลอกทำไมเอาลอกเอาลอก โอ้ยเหี้ยแขน ผู้หญิงลงเลยลง
ปืนหลุด
เฮ้ยอย่าบัมไม่หลุยจะบัมทำเฮียอะไร
เฮียหลุย
ไอ้มึงขับดูเพื่อนด้วยดิไอ้เฮีย
เฮียอะไรอะ
หลบตายตาย
ปั๊มไว้ปั๊มไว้
ตายแล้วตายแล้วอุ้มเออตำรวจ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ปั๊มดิเดี๋ยวมันปั๊มมึง
เก็บอาวุธครับ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
เก็บแล้วออกครับออกออกออก
จากพื้นที่นะคะ
ออกก่อนไปออกก่อนไปออกก่อนไป
ไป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  ไอ้หลุยชนไม่เอาทรงเลย
หลุยชนมั่วยิ่งหายตัด
บอกมันเอาไปเก็บเลย
ไม่มันชนนะดูเพื่อนก่อนมันชนได้พี่แต่มันชนมั่วไง
เอายี่หลุยดิไงล่ะ
เอารถพังแล้วเหรอรถต๊อดพังแล้ว
รถตอนพัง
เอากลับ
ไปช่วยเพื่อนไป
ไปดูตอนหน่อย
ดูยี่หลุยดิ
ขึ้นรถแล้วรอเล่นนอกดีกว่า
ซ่อมไหมมีกล่องไหมมีกล่องไหม
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้แก๊งเรามันไม่มีกล่องซ่อมกัน
เนี่ยขึ้นเทคคนนึงขึ้นเทคคนนึงเทคว่างขึ้นมาขึ้นมาสี่ประตูคน
คนนึงมา
ล็อกรถยัง
ล็อกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาสี่ประตู
ไอ้หลุยเอาไว้หลุย MVP โซนว่ะ
เราเล่นนอกว่ะเล่นในไม่ได้หรอกตำรวจไม่อยู่ใกล้เกิน
ให้18ใครพังซ่อมเปล่ามีกล่องซ่อม
ซ่อม
พรุ่งนี้วันพุธอ่ะพรุ่งนี้รอซื้อกล่องซ่อมเลย
ข้างหลังอะไรอ่ะข้างหลังอะไรอ่ะรถใครไม่รถใครรถแก๊งไหนอ่ะ
มึงเอาให้บึ้มบัมซัมเบ้เลยนะไอ้เหลย
แก๊งมันดีว่าแก๊งมัน
เอาดิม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 าดิสัตว์ไอ้เพื่อนโดนเพื่อนโดน
มึงเป็นเฮียอะไร
มึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรเอามาเลยเหรอเป็นเฮียอะไรเอาดิเป็นเฮียอะไรสัตว์เป็นเฮียอะไร เหลือหนอเหลือโลเพหรอ
สกปรกไอ้เหี้ยควายสกปรกชิบหายไอ้เหี้ยจนคนไม่ดูเหี้ยอะไรเลยควายโง่ไอ้เหี้ย
มึงปั๊มแบบเต็มลำนี่
ไม่เคยเจอเหี้ยอะไรโง่ได้เหี้ยดักดานไอ้ควาย
มาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องน้องมาดิน้องมาดิสวยๆมาดิ
มาดิสัตว์
มาดิ
เหี้ยอะไร
อะไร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 ทำอะไร
เหี้ยโง่ชิบหายคนเหี้ยอะไรไม่รู้
เอานี่เอานี่
โง่ดักดานโง่ชิบหายโง่เหี้ยโง่โง่
มันมาทำไมกันไป
เหี้ยแก๊งเยี่ยมลุงโง่ดักดานเหี้ย
ไอ้หลุยมึงขับดีๆมึงขับดีๆเดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง
เดี๋ยวโดนยิงรถสักลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าชนกันเองอย่าชนกันเองอย่าชนกันเอง
มาดิสัตว์เหี้ยอะไร
อย่าชนกันเองอย่าชนกันเอง
เป็นเหี้ยอะไรนี่นี่อีกตัว
เฮ้ยอย่าชนเพื่อน
นี่อีกตัว
อย่าชนเพื่อนอย่าชนเพื่อนเอามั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 น
กูเล่นกับเด็กอายุเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหกูเล่นกับคนอายุเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้หลุยอย่าชนอย่าชนเพื่อน
พี่แดนบอกเล่นเลยเล่นเลยพี่แดนบอกว่าเล่นเลย
โง่ไอ้เหี้ยโง่โง่
ชอบอยู่แล้วเทเหี้ยชอบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ลงแล้ว
กูอยากชอบ
ดิปล่อยมึงลงรถดิมึงลงรถดิ
หลังรุ่นหลังรุ่นหลังมารุ่นหลังมารุ่นหลังมารุ่น
ลงรถดิมึงลงดิรถอ่ะมึงลงดิ
ชนชนชนรถชนรถ
ชนรถ
ชนรถใส่เลย
ชนรถเด้ชนรถเด้
ไอ้หลุยไอ้หลุยหลุยหลุยอย่าเพิ่ง
เจอแล้วนะไม่ลงรถจริงหรอเพื่อนเจอแล้วนะ ลงไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงขึ้นมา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 
ข้างหน้าเยอะเร็ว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 ไอ้เหี้ยมาฝั่งนี้หน่อย
ลากเลยได้แล้วลากเลย
ลากแล้วอุ้มสวนลากแล้วอุ้มสวน
อาวุธอาวุธอาวุธขึ้นมาช่วยเพื่อนดิ
ไปไหนไอ้โง่ไอ้ขยะไอ้เหี้ย
คนเดียวนะ
ไปไหนตอน
เพื่อนโดนอ่ะ
มาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
สวยโอชาให้โอชาเล่นเลยได้มั้ง
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปตัวเดียวปล่อยไปเฮ้ยไม่ล็อกรถ
รถหลุดหน้าเยอะหน้าเยอะ
หน้าเยอะหน้าเยอะ
เอาแม่งเลย
เอาดิเลื่อนให้สุดอ่ะ
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปช่วยซ้ายไปช่วยซ้าย
ไอ้สวยสวยซ้ายมือซ้ายมือเฮ้ยกลับมากลับมา
เก็บตัวบนก่อน
ไหวเชียวไหวเชียวไหวเชียว
ตำรวจแล้วพี่
ไอ้เชียวไอ้
โง่เห็นคนไม่ไหวเหี้ยล้มยาวอ่อนยาวอ่อน
ไอ้ควายโง่ชิบหายเลยเหี้ย
โดดลงมาโดดลงมาเสียไม่ได้โดดลงมาตอนโดดลงมาแป๊ะโดดลงมาทางซ้ายเอาทางซ้ายก่อน
ไปอุ้มไปอุ้มไปข้างบน
ค้นหน่อยมาค้นหน่อย
ไม่ตายไม่ตายเล่นเลยเล่นเลย
ลงมา
ไม่ตาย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 
โอเคโอเคโอเคไม่ตาย
หลัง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 
ไปต้องข้ามไป กลับมา
ไปข้ามไป
เขาข้ามหมดแล้วอ่ะ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เอาแม่ให้หมดดิชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
อุ้มเลยอุ้มสวนอุ้มสวน
อุ้มสวนอุ้มสวนไอ้เหี้ยตายไปดิกันไอ้เหี้ยงั้นเลยสัตว์
เจอบ้างดิเฮีย
มาดิเหี้ย
ก็มาดิมันก็มามึงก็มามึง
ไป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 พากูไปเลเวลพากูไปเลเวล
ก็มามึงก็มามึงก็มามึงก็มา
ไปหมดเลย
พากูไปเลเวลพากูไปเลเวล
เฮ้ยสวยสวย
พากูไปเลเวล
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
ใครอะพี่เปาเหรอลุงเหรอ ใครอะพี่เปาเหรอขอโทษ ลุงเหรอหรือใครเนี่ย หน้าแก่ลุงไปลุง ทิ้งไว้เลเบลอ่ะ
ไม่คุณก็ปล้นเขาแหละ
ไม่ปล้นที่เลเบลนะ
คุณต้องกลับมารับนะ
โอเคเดี๋ยวปล่อยผมไว้เลเบลแล้วผมปล้นไว้ในเลเบลอ่ะ โอ้ยเหี้ย
ล่วงแล้วครับล่วงแล้วล่วงแล้ว
อย่างเฮียเลย
ครับไปศพด้วย
ปล่อยด้วยครับ
ไปศพไปศพไปศพแป๊ะไปศพแป๊ะไปศพ
วาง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 
อย่างเฮียเลยสัตว์ โอ้ย
รู้ว่าชุบใครตำรวจว่าวะ
จะเอ๋ออยู่แล้วไอ้สัตว์
ต้องชุบอ่ะ
ไอ้เฮียรถบักอ่ะไอ้เฮียอย่างเซ็งอ่ะ
คนหนึ่งนั่นน่ะไป ขอคนลากชัวร์
ผมไหมพี่
ไปเนี่ยโทรไปดิ
พี่จิมผมขอ48ได้ปะ
ได้
พี่กล่องปะผมขอ22
ไม่ที่แปดเขาจะเต็มอะ
226พี่226
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
เฮ้ยโหลฟังสายฟ้าได้ M9 ไม่มีบัตรใกล้เอ๋อแล้ว
โอเค
สวยงาม
ไม่อยู่กับปิ้งไอบอล
เออปิ้งลากอยู่แต่เราถ้ามันไม่ไหวเราต้องไปเทรดมัน
สวัสดีครับสวย
สวัสดีครับสวัสดี
อย่าวุฒเฮ้ยพอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเจ็บคอ
จะได้ออกไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ลำ
ถอยรถให้มันออกดิ
ลำหรือเปล่าลำหรือเปล่าเนี่ยลำ
จัดเลยครับสุดหล่อเปิดทางให้หน่อย
อย่าบังกันเองนะ
ระวังนะซ้ายขวาดูดีๆพวกเขารออยู่เปล่าดักใช้แต่แล้ว
จอด
ดัก เร็ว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 ไหนที่ไหน
ไปทางไหนแล้วอ่ะ ค่าสายตาเลย
ไอโบแคท เฝ้าหน่อยเฝ้าหน่อยแป๊ะ
ตอนเขาให้เป็นสภาให้พี่เป็นสภาด่วนเลย
ไปไหนอ่ะไปไหน
พี่อ่ะ
ไปแลนฟ้ากันอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกให้เป็นสภาด่วน
ใครบอกให้ไปสภา
คือตอนนี้
กูต้องฟังใครเนี่ยตอนเนี้ยกูงงมาก
ไม่เขาเรียกพี่ตอคนเดียวเขาเรียกพี่ตอ
คนเดียว
เอ๊ ใครเรียกอ่ะคนเรียกอ่ะ
สภาเรียกมั้งครับ
ไหนวะสภาไม่เห็นประกาศอะไรเลย
ไม่เขา เขียนในเนี่ยดาร์แชทเพื่อนบอก
ไม่คือ
หมอต่ำกว่า8ห้ามอุ้ม
หมอ13อยู่เลย
เขาบอกเฉย